น้ำจิ้มกัน บ้านเลย
ตอนนี้ ขอชิมข้าวก่อน ชิมข้าวก่อน
หอม แต่ไม่มีรสชาติ
ก็เอามากินกับน้ำจิ้ม อืม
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 หนังที่ถูกต้อง อืม
กึ๋น
ลองด้วยติดใจจากรอบที่แล้วที่แม่ทำให้กิน
ไง
น้ำจิ้มมันเปรี้ยวเผ็ด อืม อืม อร่อย มีน้ำซุปด้วย เอียงเยอะไม่ได้เดี๋ยวหก ทำกินเองมันสะใจอ่ะ มันได้เยอะ
ใช่ไก่ตัวหนึ่ง
ยังไม่หมดเลยนะเนี่ย
คือข้าวมันอะจืดหน่อยแต่พอกินกับน้ำจิ้มมันก็พอดีอะ
อืม อืมอืม
ลองตับ อืม
อืม
เมื่อเวลาไปกินข้างนอกอะเครื่องในมันน้อยอะ
อืม
เป็นช่วงใหม่เพราะว่าชอบกินก็เลย
ก็เลยกิน
ใช่ก็เลยกินกินแบบกินล้วนเลย
ช่วงนี้ห้างยังไม่เปิดเทอมเนาะ
อืมยังไม่เปิดเทอมขึ้นมหนึ่งแล้ว หืม หืมโอ้ย
อืม
จะอวดว่าขึ้นมหนึ่งแล้วเรียนปรับพื้นฐานเสร็จแล้วไปเข้าบ้านสมเด็จ ของโปรดกึ๋น
อืม
ก็รอดูว่ารอบหน้าเป็นเมนูอะไรบาย